มาแล้วครับปัญหาที่ทุกคนเริ่มจะกลัวกันแล้วนะครับก็คือว่าปัญหาใบอ่อนนะครับมันแตกออกมาในช่วงที่ดอกเนี่ยใกล้จะบานแล้วนะครับผมและแตกออกมาเนี่ยมันแตกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพรวมให้ดูอีกทีนะครับเป็นภาพประกอบเนาะระยะใบอ่อนเนี่ยเป็นระยะแบบนี้เลยนะครับผม มันก็ยังไม่ได้กลางอะไรมากมายนะครับผมนี่ดู ดูนี่ก็ได้ทั้งต้นเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ ก็ทั้งต้นนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูทีนะครับระยะของดอกเนี่ยเริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลืองเริ่มหอมเริ่มปลีแตกแล้วนะครับผมคือใกล้จะบานแล้วนะครับผม นี่ครับระยะนี้เลยที่ทุกคนเห็นเลย
ซูมให้ดูข้างบน
นะครับ ระยะนี้นะครับหลายคนกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับผมมันจะติดลูกดีหรือเปล่าพอติดลูกเป็นหางแย้แล้วเนี่ยใบมันจะกางแล้วดอกเนี่ยพวกหางแย้เนี่ยจะร่วงหรือเปล่านะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะใน TikTok นะครับใน Facebook ใน Reel นะครับผมก็บอกวิธีการแก้ปัญหาไปหมดแล้วนั่นคือการเร่งใบให้มันแก่นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนของป้าหนอมนะครับผม นี่ครับ คือมันดูเยอะจริงครับแต่ว่าไม่น่ากลัวอะไรเนาะเดี๋ยวรอใบชุดนี้นะครับให้มันกลางเนาะใบคู่แรกกลางประมาณสัก 10% ของสวนแล้วก็เริ่มฉีดอีซิฟอนได้เลยนะครับอัตราเดิมนะครับผมถ้าเป็น 48% ให้ใช้ 10 cc ต่อน้ำ200นะครับถ้าเป็นไปเจอแบบ 52% ก็ใช้แค่ 9 cc ต่อน้ำ200 พอนะครับก็อีทิฟอนนะครับมาบวกกับปุ๋ยตัวหน้าที่เป็น0นะไม่ว่าจะเป็น 05234 นะครับ 0 42 56 0 40 22 แล้วก็เอาบวกกับชุด4เกลอด้วยนะครับฉีดเพื่อเร่งใบแก่พัฒนาใบให้แก่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ3ตัวนี้บวกกันใบอ่อนคู่แรกเริ่มกลางฉีดไปเลยแค่1ครั้งพอนะครับหลังจากฉีดครั้งแรกไปแล้วนะครับตัดอีทิฟอนทิ้งไปเลยนะครับเหลือเพียงแต่ปุ๋ยที่มีตัวหน้า0นะครับกับ4เกลอ วงเล็บนิดนึงนะครับครั้งแรกเราใช้ปุ๋ยที่มีตัวหน้า0เนี่ย5ขีดหรือครึ่งโลแต่ครั้งต่อมาเนี่ยเราใช้แค่3ขีดพอนะครับบวกกับ4เกลอนะครับ2ตัวนี้และก็รันทางใบทุกๆ5วัน5วัน5วันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนกว่าใบจะแก่นะครับผมขอย้ำเตือนเรื่องนี้นิดนึงครับผม นี่เลยนะครับผม แล้วก็ระยะนี้นะครับนอกเหนือจากระยะที่แบบว่าต้องฉีดเรื่องใบต้องเร่งใบแก่ใช่ไหมครับใบคู่แรกเริ่มกลางปุ๊บเร่งใบแก่แล้วนะครับผมอย่าลืมฉีดตัวสารแพคโคด้วยดอกเนี่ย มันเริ่มเหลืองหรือว่าดอกเริ่มหอมหรือว่าดอกเริ่มเหลืองประมาณ 10% ของสวนเนี่ยก็เอาสารแพคโคเนี่ยมาฉีดได้เลยนะครับสารแพคโคนะครับ 25% ใช้แค่100 ซีซีพอต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผมฉีดเดียวๆเลยนะครับไม่ต้องไปสมยาฆ่าแมลงอะไรมากมายนะครับฉีดเดียวๆเลยนะครับผมฉีด1ครั้งพอนะครับฉีดเฉพาะที่ดอกอย่างเดียวนะครับดอกที่มันบานเนี่ยมันจะเหมือนละคังคว่ำนะครับแล้วการจะติดจะดีเนาะที่ผมให้ดูรูปดีกว่าดอก ตัวเมียมันจะสั้นเลยนะครับผมมันจะสั้นอยู่ข้างในคดคู้อยู่ข้างในเกสรตัวผู้เลยเนาะแล้วการติดเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับผมถ้าดอกหูด้วยแล้วก็ดอกเกสรตัวเมียเนี่ยอยู่ข้างในเกสรตัวผู้แบบชิดๆกันเลยยังไงติดดีแน่นอนครับผมนะ แต่ถ้าดอกเกสรตัวเมียนะครับไม่ได้สั้นกว่าตัวผู้ก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงถ้าเป็นระฆังคว่ำเนี่ยติดดีแน่นอนนะครับนอกจากการที่ฉีดสารแล้วเพื่อให้ไอติดเป็นลูกดีเนี่ยก็ต้องถอยน้ำด้วยนะครับผมมะเขือพวงใหญ่แบบนี้เนี่ยดันมาชั่วโมงหนึ่งเนาะแต่พอมันเริ่มที่จะเริ่มหอมดอกเริ่มหอมเนี่ยก็ถอยเหลือครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้วางแผนแล้วว่าหัวน้ำเขาใหญ่นะหัวน้ำเขาแบบกระจายน้ำได้เยอะมากๆเลยต่อ1ชั่วโมงนะครับผมเลยแนะนำว่าอาจจะลดเหลือสัก25นาที20นาทีนะครับผมแล้วก็ช่วงดอกบานเนี่ยก็จะเว้นไปเป็นแบบ2วันถึง3วันค่อยลดทีนึงเลยนะครับผมเนาะคือช่วงดอกบานเนี่ยน้ำลดน้อยๆได้ครับไม่ต้องกลัวแบบอุ้ยน้ำน้อยเกินไปกลัวมันจะฝ่อไม่เป็นไรครับผมลดน้อยได้เลยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องทำก็คือเรื่องของการฉีดตัวเพี้ยไฟนั่นเองถ้าดอกเริ่มปลีแตกแล้วมีเพี้ยไฟอย่างนี้ให้เริ่มฉีดได้เลยแต่ถ้าดอกเริ่มปลีแตกแต่ยังไม่มีเพี้ยไฟให้เดินเห็นอย่างนี้ก็ต้องฉีดอยู่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเดินให้เห็นหรือไม่เดินให้เห็นก็ฉีดไว้ก่อนนะครับผมฉีด1ครั้งไว้ก่อนเนาะจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับยาเย็นยาร้อนยาที่ใช้ได้ผลเนี่ยเอาไปเลย1ครั้งนะครับผมในช่วงที่ดอกเนี่ยมันใกล้จะบานนะครับฉีด1ครั้งพอแล้วหลังจากที่ดอกเนี่ยมันบานไปแล้วบานจนแบบกลีบดอกเริ่มร่วงแล้วนะครับเราเอาฉีดอีก1รอบนะครับผมด้วยยาเพี้ยไฟที่เป็นยาเย็นนะครับผมหลังจากกลีบดอกร่วงแล้วนะครับผมเราต้องใช้ยาเย็นแล้วนะครับผมจะใช้ยาร้อนอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แล้วไทมีท็อกแซมนะครับตามจริงส่วนนี้นะครับก็ทำตามแนวทางเกษตรรับทราบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สีเกอร์นะครับไมเนอร์บุญดินนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับผมก็ใช้ตามครบองค์ประกอบที่แนะนำเลยนะครับแต่ที่จะต่างกันจากสวนอื่นนิดนึงคือว่าสวนนี้เขาไม่ได้กักโศก คือตามจริงอะใจอยากกักแหละนะครับผมแต่ว่าดอกเนี่ยมันออกมาเต็มแล้วนะครับผมออกมาผ่าฝนเลยไม่รู้ออกมายังไงก็ไม่รู้ครับผมแล้วเต็มต้นอะไรก็ไม่ได้กักอะไรไปมากมายครับผมคือมันเต็มต้นอยู่แล้วครับผมก็จะมีบางต้นนะครับต้องกักหน่อยเพราะว่ามันออกมาช้าเห็นไหมเอ่ยเด็กเห็นไหม รุ่นนี้ก็ต้องกักบ้างนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้อีท่าไหนครับออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับผมใต้ล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มไปให้เนาะซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราใช้สนทนากันนะครับพูดคุยสนทนาหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันเนาะเป็นกลุ่มใน Facebook นะครับผมทุกคนสามารถเข้าไปนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมเป็น community หนึ่งเลยนะเป็นกลุ่มชุมชนกลุ่มหนึ่งเลยนะครับก็สามารถไปพูดคุยนะครับไป แชร์ประสบการณ์ไปโพสต์รูปนะครับผมเจอมาอย่างนี้แก้ไขยังไงดีครับเคยเจออย่างนี้ต้องแก้ไขอย่างนี้นะครับแชร์ประสบการณ์ให้กับครอบครัวของเกษตรรับทราบได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้นะแล้วก็ใต้ล่างคลิปนี้อีกนะครับลองกดดูก็จะมี LINE นะครับผมถ้าใครอยากพูดคุยกับเกษตรรับทราบโดยตรงนะครับก็แอดไลน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแอด ID LINE ไปให้แล้วก็ลิงก์เข้าไปที่ LINE ให้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยครับใครอยากสั่งของใครอยากจะสอบถามพวกตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างก็ไลน์ได้เลยนะครับทุกคนครับประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ